ดอกเตอร์เหยิน Channel ช่องกีฬาน้องใหม่ ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ
สวัสดีครับทุกท่านกลับมาอีกครั้งกับช่อง ดอกเตอร์เหยิน Channel ครับเป็นอีกครั้งหนึ่งครับที่ยูเวนตุสเนี่ยทำสองคะแนนหายไปครับแบบเหลือเชื่อครับแต่ถ้าดูจากฟอร์มการเล่นแล้วเนี่ยนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สมควรแล้วครับเพราะว่าครับตลอดครึ่งแรกเนี่ยในเกมเจอกับฟิออเรนติน่าครับยูเว่ครับภายใต้การคุมทีมของอันเดรีย ปีร์โล่เนี่ยพวกเขาแทบจะไร้พิษสงเลยครับเกมรับเนี่ยก็ห่วยแตกสุดๆเลยครับช่วงนี้เพราะว่า เก้า เกมติดต่อกันแล้วครับที่ยูเวนตุสเนี่ยไม่สามารถเก็บคลีนชีตได้ครับส่วนเรื่องโค้ชใหม่ครับที่จะเข้ามาแทนปีร์โล่นะครับนี่ก็เริ่มเป็นที่ถูกพูดถึงกันมากขึ้นครับมีชื่อโผล่มาหลายคนเลยครับและวันนี้นะครับผมจะขอพาทุกท่านครับมาดูกันครับว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยมีโค้ชคนไหนบ้างครับที่เป็นข่าวกับพวกเขานะครับเราไม่นับทางด้านของมัสซิมิลาโนอัลเลกรีนะครับคนที่หนึ่งครับคือในรายของโรเบโตมันชินี่ครับนี่ถือว่าเป็นชื่อที่ค่อนข้างเซอร์ไพรส์ครับและค่อนข้างตรงกับสเปคในอุดมคติของผู้บริหารยูเวนตุสครับเพราะเขาเนี่ยคือคนอิตาลีนะครับแถมประสบการณ์ในการคุมทีมเนี่ยช่วงที่ผ่านมาครับไม่ว่าจะไปคุมทีมไหนเนี่ยส่วนใหญ่ก็มักจะจบลงด้วยการคว้าแชมป์ลีกครับซึ่งหนึ่งในนั้นนะครับก็คือการพาอินเตอร์นะครับได้สคูเดโต้ถึง สาม สมัยครับกันนั้นแล้วนะครับสิ่งที่น่ากังวลครับนอกเหนือไปจากเรื่องที่ว่าเขาเนี่ยเคยคุมอินเตอร์มิลานมาก่อนครับก็คือผลงานในฟุตบอลยุโรปนะครับเพราะว่าครับไม่ว่าจะคุมทีมไหนครับผลงานในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยเขาก็ไม่เคยพาทีมไปไกลกว่ารอบ แปด ทีมสุดท้ายครับหากเทียบกับปีโล่แล้วนะครับชื่อของมันชินี่เนี่ยดูดีกว่าอยู่แล้วครับและถ้าหวังกันเพียงแค่ว่าทำผลงานให้ดีกว่าปีโล่นะครับก็ปฏิเสธไม่ได้จริงๆนะครับว่าชื่อของมันชินี่เนี่ยก็ดูจะเป็นชื่อน่าสนใจไม่น้อยครับมันชินี่นะครับเคยรับงานช่วงกลางฤดูกาลมาแล้วนะครับตั้งแต่สมัยคุมแมนเชสเตอร์ซิตี้เลยครับหรือแม้แต่ตอนกลับมาคุมอินเตอร์เป็นรอบที่สองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขามีประสบการณ์ครับและรู้นะครับว่าต้องทำอย่างไรครับกับช่วงเวลาการเตรียมทีมที่มีอยู่อย่างจำกัดนะครับคนที่สองครับคือลูเซียโน สปัลเลตตินะครับอดีตเฮดโค้ชของอินเตอร์อีกหนึ่งคนครับคนนี้นะครับลากาเซต้าเดโลสปอร์ตนะครับก็รายงานว่าเป็นหนึ่งในเป้าหมายนะครับเขาถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญครับในการรับงานช่วงกลางฤดูกาลนะครับเพราะอย่างตอนกลับมาคุมโรม่านะครับเมื่อฤดูกาล สองพันสิบห้าถึงสองพันสิบหก เนี่ยเขาก็ทำให้ทีมเนี่ยมีผลงานดีขึ้นอย่างทันตาเลยครับพาโรม่านะครับขยับขึ้นจากอันดับห้าครับในยุคของรูดี้การ์เซียครับขึ้นมาจบฤดูกาลเป็นอันดับที่สามแบบหล่อๆเลยครับนี่คือตัวเลือกที่ดีมากๆนะครับหากนำเข้ามาคุมทีมแบบขัดตาทัพนะครับหรือถ้าหากเป็นระยะยาวเนี่ยสปัลเลตติก็ยังน่าสนใจอยู่ดีนะครับแต่ทั้งหมดเนี่ยต้องอยู่ในเงื่อนไขที่ว่าครับแค่ประคองตัวครับไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเท่านั้นครับซึ่งเป็นสิ่งที่สปัลเลตติเนี่ยทำได้มาโดยตลอดนะครับไม่ว่าจะคุมทีมไหนครับแต่นั่นนะครับก็ไม่ใช่เป้าหมายที่เพียงพออยู่แล้วครับของยูเวนตุสนะครับพวกเขาเนี่ยต้องการคว้าแชมป์ฟุตบอลยุโรปนะครับและนี่เนี่ยก็อาจเป็นปัญหาครับในการคุมทีมของสปัลเลตตินะครับแม้ว่าสปัลเลตตินะครับจะแตกต่างจากมันชินี่นะครับตรงเรื่องของการคว้าแชมป์นะครับแต่ในการคุมโรม่าเนี่ยเขาก็เคยพาทีมหมาป่าสีแดงครับคว้าแชมป์โคปาอิตาเลียมาได้ครับถึงสองครั้งด้วยกันครับแถมมาเขาได้คุมทีมที่มีทรัพยากรที่ดีอยู่แล้วนะครับเขาเนี่ยก็สามารถพาทีมไปถึงฝั่งฝันได้ครับเชกเช่นครับที่เคยทำเซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กครับได้แชมป์ลีกรัสเซียครับ คนที่สี่ครับคือซินเนดีนซีดานครับไม่มีใครกังขาอยู่แล้วครับในความสามารถของเขาครับผลงานของเขากับเรอัลมาดริดนะครับคือเครื่องการันตีคุณภาพทุกอย่างครับแถมขณะนี้นะครับตัวของเขาเนี่ยก็ยังพาทีมลุ้นแชมป์กับแอตเลติโกมาดริดนะครับแล้วก็บาร์เซโลนาอย่างเมามันอีกครับซีดานนะครับก็ได้มีโอกาสให้สัมภาษณ์นะครับเกี่ยวกับความเป็นไปได้ครับในการมาคุมยูเวนตุสนะครับโดยเจ้าตัวเนี่ยก็ระบุนะครับว่าหากมีโอกาสเนี่ยก็อยากมาคุมยูเวนตุสเหมือนกันครับว่ากันว่านะครับซีดานเนี่ยคือโค้ชที่อันเดรียอาเญลลี่นะครับวางไว้เป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งมาโดยตลอดครับอย่างตอนที่แม็กอัลเลกรีนะครับออกจากสโมสรเนี่ยซีดานก็คือตัวเลือกแรกครับและเมื่อมอริซิโอซารีออกไปนะครับซีดานก็ยังคงเป็นตัวเลือกแรกอยู่เหมือนเดิมครับมาจนถึงปีโลนะครับหากที่สุดแล้วเนี่ยไปต่อกันไม่ได้จริงๆครับซีดานก็ยังคงเป็นเป้าหมายครับโดยผู้บริหารของยูเวนตุสนะครับเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยพวกเขามีทีมที่ดีพอแล้วครับสำหรับการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับขาดเพียงแค่กุนซือที่เหมาะสมเท่านั้นครับการเข้ามาของซีดานครับจึงไม่น่าแปลกใจนะครับหากแฟนบอลยูเว่เนี่ยจะคาดหวังว่าพวกเขาเนี่ยจะกลับมาครองความยิ่งใหญ่ในลีกอิตาลีอีกครั้งหนึ่งครับแถมนี่นะครับจะยังเป็นการหวนกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งครับระหว่างเขากับคริสเตียโนโรนัลโดนะครับคนสุดท้ายนะครับคือในรายของฮันซี่ฟลิกนะครับเขาจะยุติบทบาทการคุมทีมบาเยิร์นมิวนิกนะครับไว้เพียงแค่สิ้นฤดูกาลนี้เท่านั้นนะครับฟลิกเนี่ยถือว่าเป็นตัวเลือกที่ไม่แตกต่างไปจากซีดานครับเขาอาจไม่ได้เป็นโค้ชครับที่ตรงกับอุดมคติของผู้บริหารยูเวนตุสนะครับแต่สิ่งที่เขามีและมันยิ่งใหญ่มากๆครับก็คือความสำเร็จครับเขาพาทีมเนี่ยคว้าแชมป์มาได้หมดทุกถ้วยเลยครับในปีที่แล้วนะครับทั้งบุนเดสลีกาแชมเปี้ยนลีกเดเอฟเบโพคาลครับหรือแม้แต่แชมป์สโมสรโลกครับการนั้นแล้วนะครับแหล่งข่าวจากเยอรมันครับก็รายงานไปในทำนองเดียวกันครับว่าฟลิกเนี่ยน่าจะไปคุมทีมชาติเยอรมันครับต่อจากโยคิมเลิฟนะครับหลังจากจบยูโรรอบสุดท้ายช่วงซัมเมอร์นี้ครับดังนั้นแล้วครับโอกาสที่ฟลิกเนี่ยจะได้มาคุมยูเวนตุสครับจึงเป็นเรื่องที่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยด้วยซ้ำครับสุดท้ายนะครับก็ต้องยอมรับกันจริงๆนะครับว่าด้วยความเก่งกาจเป็นทุนเดิมของฟลิกนะครับที่ใช้นักเตะระดับพระกาฬได้ดีอยู่แล้วครับนี่จึงเป็นชื่อที่เหมาะสมกับยูเวนตุสมากๆครับแฟนบอลยูเวนตุสทุกท่านเลยครับถ้าปลดปีโล่ไปแล้วเนี่ยอยากได้ใครเข้ามาอะไรครับโอ้โหผลงานแบบนี้คืนนี้นะครับถ้านาโปลีเนี่ยชนะโตริโน่ได้นะครับโอ้โหยูเวนตุสหลุดจาก top four ทันทีครับใครมีความเห็นอะไรก็อย่าลืมแสดงความเห็นใต้คลิปกันด้วยนะครับตอนนี้ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ